สวัสดีครับผมมื้อนี้I DAP I DAP พากินครับสิพามาย่างเล่นตลาดอัศวินครับเป็นตลาดใจกลางเมืองจังหวัดลำปางครับผม แล้วเบิ่ง I DAP สิได้อิหยังไปกินแหน่มื้อนี้ก็สิได้แนวไปกินให้พี่น้องเบิ่งแลงอะนะครับนะ พอดีมารับลูกก็เลยเดี๋ยวหาแนวกินแซ่บๆครับเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศ ในโตในตลาดตัวเมืองลำปางให้เบิ่งนำเนาะครับเนาะเพิ่นเอิ้นว่าตลาดอัศวินครับผมตลาดอัศวิน ไปไปเบิ่งกันเลยไป ซูชิครับวันนี้ใส่แมสครับมาตลาดโควิดสายพันธุ์ใหม่มาแล้ว ตลาดอัศวิน
โอเค อันละชิ้นสิบบาทอันนี้ชิ้นห้าบาท
ไอ้ดาบจะได้อะไรไปชิมนะครับวันนี้ เดี๋ยวต้องหาอะไรไปให้เพื่อนๆกินดูหน่อย นี่เป็นตลาดอัศวินนะครับตลาดอัศวินลำปาง ตกเด้อ โอ้กลัวตกนะฮะ ลูกกินครับถ้าจะล้ำเนาะ เป็นแต่แซ่บแท้ ครับ ไก่ปิ้งเขาสวนกวาง มาฮอดพีได้จั่งใดวะ
เหนียวกินข้าวไข่ข้นไหม
ไหน
ข้าวไข่ข้นนั้นนะ
เออ ไอ้นั่นเหรอซื้อเลย
ไม่น่าเอาปลานี่ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยครับ โอ้น่าอร่อยมากเลยเป็นข้าวสไตล์เกาหลีสไตล์เกาหลีครับ
อันนี้อันนึงอ่ะ ข้าวไข่ข้น
โอ้ยดาบสิลองมึงซะบ่
เอ๊ะมันชอบปูอัดหรือมันชอบ อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ถ้าเจ้าก็เฮ็ดเป็นตาแซ่บแต่ว่า ข้าวไข่ข้นว่าซั่น
โอ้ย นานาอยากกินข้าวปลาไหม
น่าจะอร่อย
คนมาไม่เอา มันมีแบบเปรี้ยวผสมมัน
ต้องเอาแล้ว
มันมีเปรี้ยวด้วยแล้วก็
อืม มีแต่แนวเป็นตาแซ่บครับ ดาบจะยังไปกินรีวิวเนาะมื้อนี้
หมดไปหลายอย่างแล้ว ปลาร้าปลาย่างปลาร้าปลาร้า เมื่อกี้ก็มีคนมาขอเอา ของชื่อก็เลยบอกว่าเรา วันนั้นเอาไปกินคนเดียวกับ
โอ้ปลาสลิดทอดครับ โอ้น่ากินไหมครับ ตลาดนี้น่ากินหลายครับครับ ลู่หมูลู่หมูพี่น้องเอ้ย อุ้ย ไอ้ดาบไปของกินแล้วครับ อันนั้นหอยนางรมล่ะ
หอยนางรมชุดละร้อยค่ะ
ชุดละร้อยล่ะ นี่แซลมอน มีกี่กล่องนี่ เอาชุดหนึ่ง ไอ้ดาบไอ้ดาบเลยหอยนางรมครับเดี๋ยวหอยนางรมไปกินครับผม ไป ไปเจอกันเลย ชุดละร้อยว่าซั่น
ตามมากันได้ไหม คอยมา ไปต้นทางของเธอที่แสนจะดีและ
เดี๋ยวจะตั้งหน้ามาทำสักวันก่อน ไม่เป็นไรครับ พี่น้องครับ I DAP แกะแล้วหอยดองอ่ะ เขาเจ้าใส่มาเป็นกล่อง กล่องจังสิ สองกล่อง กล่องละห้าโต I DAP แกะแล้วได้จังสิ ได้จังสิ เดี๋ยว I DAP ไปใช้น้ำจิ้มกันเด้อ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งเด้อ นี่ครับ I DAP ใช้น้ำจิ้มแล้วเป็นจังซี่ล่ะ บาดนี้สิกินเบิ่งเด้อ กินเบิ่งเด้อ ใช้น้ำจิ้มแล้วเด้นี่ เดี๋ยวสิกินเบิ่ง บา มีน้ำลำไยมาแก้คาวอยู่ครับ โอ้ เป็นจั่งใดน้อ คือขึ้นยากแท้น้อกูนี่ บ่กินบ่ได้บ่ โอ้ ขึ้นยาก เอ้า ลองเบิ่งดูครับ บางเที่ยมันแซ่บของเขาเจ้าเนาะ เอ้า อืม เข้าตาบัดนี้ โอ้ แซ่บ อืม พริกเข้าตาพี่น้อง นะ เอาไหม ครับ ได้อยู่ ข่อยย้านมันคาวเนาะ ข่อยเนาะ ข่อยเป็นคนบ่มักหอย <laughs> อืม อืม ไคแหน่แต่น้ำจิ้มมันส้มกับเผ็ด บ่ซั้นนี่ข่อยไปต่อบ่ได้ฮะ อืม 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 กระดาษมีน้ำลำไยอยู่เด้ แต่ว่า กินให้เห็นบ่ได้นะ แต่ว่ากินอยู่ป๋องหนึ่ง อืม อืม เดี๋ยวสิแก้มือให้จักมื้อครับ หอยหอยนี่ เอาตัวใหญ่เลย แต่ว่าขอขึ้นไฟจักหน่อยเดี๋ยวคิดว่าจั่งซี้บ่ไหวว่ะ อืม ร้านจอดรถนี่เป็นของเซ็นทรัลลำปางนะครับ พอดี I DAP ไปซื้อไปซื้อของกินมาว่าหันเนี่ย มาจอดท่ารับลูกที่นี่มันห้าโมงสามสิบแปด ลูกผมเลิกหกโมงครึ่งเรียนพิเศษ ก็เลยI DAP ก็เลยว่าจั่งใดก็ซื้อมาแล้วก็เลยกินให้พี่น้องเบิ่งเลย ถามว่า เอาแบบบ่บ่ตั๋วเนาะ เต็มร้อยให้เท่าใด ผมให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ คันบ่มีเบียร์นี่โอ้บ่แม่นคันบ่มีหมากน้ำหมากลำไยนี่ติ I DAP บ่กินครับ อ้าย โอ้สิจะให้สิให้รีวิวให้คันสิให้ญ้องมันก็ โอ้ย I DAP พอส่ำนี้ซะเนาะอย่าให้กินเถาะเนาะ มันคาว <laughs> โอ้ย บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวแล้ว I DAP บ่ไหวครับเดี๋ยวสิซื้อสดสดมากินให้เบิ่งดอกครับ โอ้ย บ่ไหวครับบ่ไหวแท้มัน โอ้ย คือเป็นจั่งซี้วะ ซุเจ้าเบิ่ง มันบ่สดแหมสิผมสิให้ผมคุมกินผมก็กินบ่ได้เดะจั่งซี้ เนี่ยเหรอ โอ้ เซาเซา บ่คือดอก ครับ อืม บ่แล้วดากไก่ดอกพี่น้องดากไก่ดีกว่า อืม เนี่ย แซ่บบ่กันหลาย โอ้จั่งซี้ได้มา อืมเอาโซ่แล้ว อืม กินได้บ่ได้ครับดากไก่ของลูก เดี๋ยวแก้มือใหม่ดอก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ หอยทอดนี่โอ้ยบ่แม่นหอยทอด หอยหอยเนี่ย หอยนางรมเนี่ยมันบ่สดครับ I DAP บ่มักของคาว กินบ่ได้ครับคันผู้ใดมักก็สิกินได้อยู่ดอก แต่ว่าคุ้มกินละ สองสาม คำมัน <gasps> บ่ไหวอีหลี สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ จั่งใดเดี๋ยวI DAP ไปรอบหน้าสิแก้ตัวใหม่นะครับเด้อสิกินซูชิดอก <laughs> สำหรับคลิปนี้I DAP ก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เอฟ ซี เด้อI DAP กินบ่ได้บ่ไหวอีหลีครับ มัน มันบ่ไหวอะมันบ่มันบ่สดเนาะของทะเลมันต้องสดครับผม อ่าสำหรับมื้อนี้I DAP ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กดติดตามคือเก่านะครับเด้อให้ดาบไว้เด้อครับเด้อเดี๋ยวI DAP สิเฮ็ด คลิปมาแก้ตัวให้ครับแล้วก็เดี๋ยวมื้อใด ว่างๆI DAP สิพาไปทงไปทา ไปเก็บบรรยากาศไปเฮ็ดแนวกินกินอยู่ทุ่งเลยI DAP ว่าโอเคกว่า สำสำบายใจแล้วก็ เห็นบรรยากาศได้เสียงนกเสียงกาได้พักผ่อนพร้อมครับเทิงผู้เบิ่งเทิงผู้อยู่เทิงผู้เฮ็ดเนาะครับมื้อนี้ครับI DAP ขอลาไปก่อนครับอย่าลืมครับกดติดตามตรงนี้ครับเด้อกดติดตามตรงนี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ ปิดคลิปครับ